ตอนจอดรถนานๆดับเครื่องเถอะ
เอ๊ะไหนแม่บอกว่าไปแป๊บเดียวไงนี่นานแล้วนะ
ปอนไปตามแม่เองครับปอนรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน
อืม
ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยสบายใจจัง
ทำไมไปนานจังละแม่พ่อรอตั้งชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องมาขอโทษพ่อหรอกชินละ
พ่อเนี่ยยังจะมาพูดอีกจอดรถตั้งชั่วโมงครึ่งทำไมไม่ดับเครื่องล่ะเนี่ย
เอาเป็นงั้นไป
พ่อรู้ไหมพ่อติดเครื่องทิ้งไว้นานๆแบบนี้น่ะทำให้เปลืองน้ำมันมากแม้ว่าเราจะจอดรถอยู่กับที่ก็เหอะ ฟังนะจ๊ะพ่อถ้าเราจอดรถนานห้านาทีก็จะเสียน้ำมันไปประมาณห้าร้อยซีซีพ่อเล่นติดเครื่องตั้งชั่วโมงครึ่งเสียน้ำมันไปตั้งเท่าไหร่รู้ไหมตั้ง เก้าพันซีซีแน่
ช่วยด้วยครับพี่น้อง
ถ้าไม่ขับก็ดับเครื่องซะนะจ๊ะพ่อ
อืม เออจ๋าจ้างั้นพ่อดับเครื่องเดี๋ยวนี้แหละจ้ะแม่
พ่อจะดับเครื่องทำไมไม่กลับบ้านเหรอ
เอาจริงสินะพ่อลืมไปอ่ะ
ขี้ลืมก็อีกเรื่องหนึ่งแล้ววันนี้ต้องไปไหนบ้างรู้ไหมพ่อเนี่ยจริงๆ
เออจ้า
อ๋อลดเผาผลาญน้ำมันลดคาร์บอนช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ
เลยนะ